โอเคครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่องSAKCHAI SC นะครับ วันนี้เรามากับเจ้าซูเปอร์เกส2คนกับน้องเปานะทุกคนนะ วันนี้เราก็จะไป ขนดินไปถมคอสะพานเหมือนเดิมต่อจากคลิป ที่แล้วนะ เอาเป็นว่าไปเลยดีกว่าครับผมไปครับ นี่มาสวยๆเลย อีกคันก็จะเป็นกระบะ3มิตรนะ ไปครับ ไปขุดที่เดิมแล้วก็เทที่เดิมนะครับ สายนี้ก็ขุดเป็นอาทิตย์แล้วยังไม่เสร็จเลย <laughs> เฮ้ยติดอะไรวะ
เข้าเดือนแล้วครับผม
เป็นเดือนแล้วเหรอ ไปครับทุกคน ไม่ต้องเต็มก็ได้เปล่า
ครับ
ไปไม่รอละ
เออ
เอ๊ะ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 เลยหรือเปล่า เราถมกันกี่คลิปเลยเปล่า
สามครับผม
สอง สามเลยเหรอสามรวมคลิปนี้ใช่ไหม
สามสามสาม ใช่ครับ
ไม่มีครับไม่มีคนขับรถไถเลย
ไม่มา
ชิบหายติดแล้ว เดี๋ยวพี่จอดขับรถไถก่อนนะ เออรถไถรถไถรถไถ
แรงไปนิดนึงครับผม
<laughs> ใจหายแวบเลยเมื่อกี้
<laughs>
เกือบกระโดดทิ้งรถละ มันมีอะไรนะทุกคน เงียบไว้นะทุกคนนะเงียบไว้เงียบไว้ อย่าดัง
ไม่เห็นนะครับผมพูดไม่ได้ครับ
<laughs>
เดี๋ยวรอดูในคลิปก็ได้
อ่ะโอเคโอเค ไปรอดูเลย ไม่พี่ขับฝีมือไง ขับตรงขับติดไม่เคยติดอ่ะ
สงสัยเมื่อกี้น่าจะเลยกองดิน
คว่ำก็ไม่เคยคว่ำอ่ะเมื่อกี้
หรือว่าความครับเมื่อกี้
<laughs> ใครอยากดูครบทุกอย่างก็มาดูช่องSAKCHAI SC ได้นะครับ ใครมีเพื่อนก็ตามเพื่อนมาดูได้นะครับมากดติดตามด้วยครับผม
มีการตัดต่อ ไม่ตัดเยอะเหมือนช่องพี่ไม้นะครับช่องศักดิ์ชัย
ใช่ครับ แต่ดังตัดโคตรละเอียดเลยครับ ไม่ได้ไม่ได้เปาอย่าดังอย่าดัง
<laughs>
เงียบไว้ กำลังซิ่งไปครับผม ใครสนใจก็ขายนะครับซูเปอร์เกตคันนี้ คันละ100 บาท หรือว่าอย่าแถมรถไถด้วยนะเอาไหม <laughs> หยอกหยอกหยอก
คูโบต้า
ใช่ <laughs>
พี่ไม้
ไม่รู้แกขายไหมไปถามได้นะทุกคนนะ ช่องอะไรอะไรไอ้เก้านะ
ไม้ไอเก้าครับผม
อ๋อ คันไหนจอดกระจกโผล่บนถนนเนี่ยเฉียวไปเลยเนี่ย
บริการเก็บกระจกครับ
ไม่ต้องแย่เก็บให้
โอ้เกือบกุดที่ยืนสมิธโมแล้วครับเมื่อกี้
โอ้ตีลังกาลงไปเลยอะ
ใกล้สุดแล้วนะครับ ครึ่งแรก
ใช่ โอ้แต่ยังอีกเยอะ
ไปครึ่งนึง
เกินครึ่งด้วยนะ 60%
ไปซุปเปอร์เกตรถหนักดูอืดๆวะ
โอ้เขาไปไม่บอกกันเลยนะ เอาคนสอนเที่ยวพอนะวันนี้
ใช่ครับ โอ้ยเบรกไม่อยู่ <laughs>
<laughs> ตามมาทันพอดีอะ
เบรกไม่อยู่เขาเบรกไม่อยู่
จอดนั่นกันเลยเลยก็ได้จอดไว้นั่นเลยเดี๋ยวค่อยไมโครยกไมโครมา แต่เพื่อนอะไรครับผม
ย้ายแมคโครอ่ะพี่
ไม่ต้องลาก ใช่ใช่เดี๋ยวละย้ายไมโครมา คลิปหน้านะทุกคนมากู้10 ล้อกัน ดับเครื่องเลย
<laughs>
ไม่ผ่านครับขับแบบนี้ไม่ผ่านครับผม
เบรกมันไม่ดีครับผมล้มกันหมดครับบีบแต่สามชามา
อ๋อ อันนี้แค่นี้ติดแล้ววะ นี่สวยๆเลยครับผมขายนะครับคันนี้ ในคำไหนเปล่า
คลิปหน้าน่าจะเสร็จนะครับผมคอสะพาน
เออ ไม่น่าเสร็จเหมือนเดิมอะ
เดี๋ยวก็ทิ้งงานนะครับ
ใช่ครับ แต่ก็ไปรับงานใหม่อีก
แล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ
อันนี้ ก็ทิ้งไป 2-3 วันนะ ไปขับขนทรายอยู่ไม่วิ่งทรายอยู่
<laughs> เมื่อวานก็ไปวิ่งหินส่งลงโม่ครับ
โอเคทุกคน เดี๋ยวคันนี้ก็เดี๋ยวเรายกแมคโครมานะ มายกรถ10 ล้อกัน เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้ก่อนนะครับไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ